กุศล จงมาบันดลเกิดร่วมสู่เจ้า อย่าได้หมองใจ๋อาลัยโศกเศร้า ขออดทนเอาต้านไท้ บุญบารมีต้านมีไว้ อย่าได้หมองเศร้าอาลัย ขอเป๋นพละและอานิสงส์ จงขึ้นเมืองคนจั๊นฟ้าจั๊นเต้า ป๊นจากสงสารลูกหลานเต้า ขออย่าห่วงใยต้านไท้ หื้อฟังกำสอน ปอต้านปั๋นไว้ เคารพกราบไหว้บูชา อาวอาปี้น้อง เปื้อนพ้องวงศา ปู่ป้าน้าอา ยายตาแก่เฒ่า มันเถิงเวลาต้องมาจากเจ้า ต๋ามกรรมคนเฮาสร้างไว้ เมื่อเถิงกฎเกณฑ์จ๋ำเป๋นต้องใจ๊ ก็นี้จึงได้มรณา ลาปี้ลาน้องเปื้อนพ้องวงศา ขออำลาศรัทธาต้านเจ้า มิตรแก้วสหาย ญิงจายหนุ่มเฒ่า เมื่อกรรมมาตันต้องกอง เกยอยู่ร่วมกั๋นตังปี้ตังน้อง ยามเมื่อเกี่ยวข้องก๋านงาน หลวงป้อลาแล้วแก้วสามประก๋าน วัดวาอาราม พระสงฆ์องค์เจ้า บ้านจองไฮ่นาอาศัยอยู่เฝ้า ขอลาเจ้าไปทุกคน ครับ ตอนนี้นั้นก็การจุดประชุมเพลิงนะครับ ก็เป๋นตี้เสร็จสรรพเรียบร้อย ต่อไปผมจะได้ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทั้งสี่ท่าน เป็นตัวแทนของพี่น้องศรัทธานะครับ อ๋อครับ ตอนนี้หลวงพ่อได้น้อมนำแล้วนะครับ ครับ ในงานนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ พระสงฆ์องค์เจ้าในเขตอำเภอหางดงนะครับ สันป่าตอง และก็ในอำเภอเมืองนะครับ ใกล้เคียงอำเภอของเรานะครับ ตี้วันนี้ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ท่านได้มีเมตตาธรรมมาเป็นองค์รับไทยธรรมในการประชุมเพลิงของหลวงพ่อบุญสมนะครับ ครับ เดี๋ยวรอกำเดียวนะครับ เพราะว่าตะกี้มันพดมืดๆ นะครับ บ่กองจะมีการประชุมเพลิงแล้ว ก็เริ่มจะมีแดดแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ทางเตวดานะครับ ตี้พระอาจารย์พระนางเมธีได้อัญเจิญตะกี้ก็เป๋นผู้นำเอาไฟนะครับ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้เป๋นผู้เมตตาจุดชนวนฟางแกนะครับ ได้จุด ได้ลุกขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้
มวยไหนเนี่ย มวยไหน
ครับ กราบนมัสการขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระนะครับ พระสังฆาธิการ วันนี้พระเดชพระคุณท่านได้มีเมตตาธรรมสละเวลาอันมีค่า ได้มาโปรดเมตตารับไทยทานในงานประชุมเพลิงของหลวงพ่อบุญสม เขมวฑฺฒโณนะครับ ผู้ได้ล่วงลับดับขันธ์มรณภาพไป โชเฟอร์คนขับรถรับส่งครูบาอาจารย์เจ้าแต่ละวัดละวาตอนนี้ ขอท่านมาปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ พระคุณเจ้าจะได้เดินทางกลับแล้ว กราบนมัสการนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระครู ท่านเจ้าอาวาสวัดดอยคำนะครับ ตี้เฮาได้ไปไหว้ไปสาตลอด ได้นำเอาดอกมะลิไปบนบานศาลกล่าว ผมก็ไปสองเตื้อแล้ว ขออนุญาตอาจารย์ วันพูกจะไปแหมละครับ จะเอาจ๋นได้ครับ <laughs> ครับ โชเฟอร์นะครับ คนขับรถรับส่งนะครับ ต้องดูแลผ่อกอยตวย ขอบคุณทางท่านนายอำเภอหางดงครับ ท่านนายอำเภอศักดิ์ชัย คณานุวัฒน์ชัยเดชนะครับ ท่านนายอำเภอก็ได้มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสของเฮาในวันนี้ ขอบคุณทางป้อกำนันคำจันทร์ ยารังสี ป้อกำนันตำบลหนองแก๋วของเฮานะครับ ก็ได้มาร่วมนะครับ ตอนกลางคืนก็มาฟังเทศน์ด้วยกั๋นตวย แล้วก็ขอบคุณทางท่านนายกเทศบาลเทศมนตรีตำบลหนองแก๋วของเฮา ท่านนายกเจริญ โนภิระนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลของเฮาทุกท่านทุกคนตวยนะครับ ตลอดจนถึงทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็พี่น้องศรัทธาสาธุชน ผู้ดูแล นมัสการหลวงพ่อกำพล หานแก้ว จะได้เดินทางกลับนะครับ ขอเรียนเชิญทางป้อหลวงนพดล บุญเรืองนะครับ ได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ขอเรียนเชิญป้อหลวงครับ
ครับ สำหรับผมนั้นในนามของตัวแทนของพี่น้องบ้านมงคล ก็ต้องขอกราบนมัสการทางพระคุณเจ้า ท่านทางเจ้าคณะอำเภอหางดง หรือว่าทางเจ้าคณะตำบลทุกตำบลนะครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังท่านพ่อกำนันนะครับ ท่านนายก ท่าน สจ. แล้วก็ที่จะลืมไม่ได้ก็คือท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็คุณหมอจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาในงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพของพระบุญสม เขมวฑฺฒโณนะครับ ที่วันนี้ก็ซึ่งจะเป็นวันประชุมเพลิงนะครับ ผมในนามตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางแม่บ้านก็ดีนะครับ ที่ได้นำโรงทานมาในวันนี้นะครับ ทุกหมู่บ้านหรือว่าตำบลใกล้เคียงนะครับ ครับ ผมในนามของตัวแทนพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ประชุมเพลิงพระบุญสม เขมวฑฺฒโณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็ขอแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาบ้านเฮานะครับ ตอนนี้จะได้ฟัง